กินหรูอยู่สบายจากเงินภาษีประชาชนก็ช่วยทำงานนะครับให้คุ้มค่ากับเงินเดือนที่ภาษีประชาชนหน่อยนะครับ ไม่ใช่กินหรูอยู่สบายแล้วทำงานแบบ เช้าชามเย็นชามทำงานไม่ได้มีประสิทธิภาพทำงานไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเดินหน้าไปได้ไหนเลยไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นมาเลย ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับจะมาเปิดอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เรื่องของนะครับค่าอาหารค่างบประมาณอาหารเนี่ยผมก็ยังงงเลยว่าทำไมต้องมีค่างบประมาณอาหารด้วยในเมื่อนะครับสวสสเนี่ยเงินเดือนก็มี นะครับเงินเดือนก็มีเบี้ยประชุมก็มี แถมที่สำคัญ มีอาหารเลี้ยงอีกตั้งแต่เช้ายันเย็นยันค่ำดึกดื่นเฮ้ย วันเนี้ยนะครับ คุณโหเอากันขนาดนี้เลยเหรอ จริงๆแล้วไอ้ค่าอาหารเนี่ยมันไม่สมควรจะมีด้วยซ้ำ เพราะอะไรครับเพราะคุณพวกคุณมีเงินเดือนกันอยู่แล้วสวสสนี่มีเงินเดือนอยู่แล้วมีเบี้ยประชุมอีกแล้วมีค่าอาหารอีกตกลงจะไม่ทำอะไรสักอย่างใช่ไหม ฮะกินงบประมาณภาษีประชาชนนี่แบบสบายๆเลย ปีปีหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่างบประมาณค่าอาหารนะครับค่าอาหารปีหนึ่งนะครับของสวสสนะลองดูว่าปีหนึ่งเท่าไหร่นะครับเปิดนะครับงบประมาณอาหารท่านผู้แทนกินอะไรกันนะครับปีละเกือบเก้าสิบล้าน จับปมนะครับพบพิรุธในการจัดจ้างอีกต่างหากนะครับ ไม่ใช่แค่ปมนะครับการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่สร้างไม่เสร็จแต่วัชระเพชรทองนะครับออกมาเปิดเผยข้อมูลงบอาหารกลางวันท่านผู้แทน มีเงื่อนงำพิรุธคัดเลือกผู้ประกอบการไม่เพียงเท่านั้นยังต้องอึ้งกับงบการจัดเลี้ยงตกปีละเกือบเก้าสิบล้านบาท ปีนึงนะฮะเกือบเก้าสิบล้านบาทนะครับโดยหลายคนสงสัยว่าประเด็นการจัดเลี้ยงจัดจ้างหาผู้ประกอบการในการจัดอาหารเครื่องดื่มให้กับสมาชิกผู้ทรงเกียรติสวและสส ในวันประชุมสภาผู้แทนนะครับและวัน ประชุมร่วมกันของสภาต้องใช้งบประมาณปีละเท่าไหร่นะครับ ทีมข่าวค้นคนข่าวนะครับสืบค้นนะครับประกาศสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเรื่องรับสมัครนะครับคัดเลือกผู้ยื่นข้อเสนอเพื่อขอเป็นผู้ประกอบการในการจัดอาหารและเครื่องดื่มให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกรัฐสภาในวันประชุมสภาผู้แทนราษฎรและวันประชุมร่วมของสภาประจำปีงบประมาณสองห้าหกห้าของปีนี้นะครับของปีล่าสุดนี่เลยนะครับโดยสำนักเลขา โดยสำนักเลขาธิการนะครับสภาผู้แทนราษฎรมีความประสงค์นะครับ รับสมัครคัดเลือกผู้ที่ยื่นข้อเสนอเพื่อขอเป็นผู้ประกอบการในการจัดอาหารและเครื่องดื่มให้กับสมาชิก ผู้แทนสภาราษฎรและนะครับสมาชิกรัฐสภาในวันประชุมสภาผู้แทนราษฎรและวันประชุมร่วมนะครับกันของสภาภายใต้งบประมาณที่ได้นะครับรับการจัดสรรนะครับในปีงบประมาณสองห้าหกห้าเป็นจำนวนเงินฟังดีๆนะครับ แปดสิบเจ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่นบาทนะครับแปดสิบเจ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่นบาทถ้วนนะครับ หลักเกณฑ์นะครับและเหตุผลระบุเอาไว้ว่าโดยภารกิจที่สำคัญของสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรคือการดำเนินการและสนับสนุนนะครับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรและการประชุมร่วมกันของสภาให้มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลทุกวันนี้มีมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล ประสิทธิผลมากเลยครับ มีมีมากเลยครับดูอย่างกับเรื่องของเรื่องของที่ให้ต่างชาติมามาถือครองที่ดินเนี่ยอ้าวยื่นเข้าไปอนุมัติอ้าวถอดออกอีกแล้ว นี่แหละครับมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลตรงไหนครับถามหน่อยนะครับ โดยการจัดอาหารและเครื่องดื่มเลี้ยงรับรองให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกสภาในวันประชุมดังกล่าวนั้นถือเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมและสนับสนุนการที่จะเอื้อต่อการทำงานด้านนิติบัญญัติให้เป็นไปตามความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพด้วยความ ให้มีประสิทธิภาพด้วยนั่นเองจริงๆแล้วถามว่าวันนี้ถ้าไม่มีอาหารเลี้ยงถ้าอย่างนั้นนะครับคุณไม่ต้องเอาเบี้ยประชุมสิครับเอาเบี้ยประชุมมาเป็นค่าอาหาร ทำไม่ได้เลยครับวันนี้นะครับเงินเดือนก็เอาเบี้ยประชุมก็เอาอาหารก็เอาอีก สรุปแล้วคือไม่ต้องออกอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง ลองไปดูกันนะครับว่าผู้ที่ยื่นข้อเสนอต้องดำเนินการจัดอาหารและเครื่องดื่มให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกรัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรและการประชุมร่วมกันในสภาช่วงเวลาดังกล่าวนะครับคือหนึ่งก็คือ อาหารว่างนะครับช่วงเช้านะครับค่าอาหารหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเครื่องดื่มอีกห้าสิบบาทอีกนะครับรวมแล้วสองร้อยบาท กินอะไรเลยครับอาหารว่างขนาดนี้นะครับ อาหารกลางวันเนี่ยค่าอาหารสามร้อยห้าสิบบาทค่าเครื่องดื่มห้าสิบบาท นะครับรวมแล้วก็คือสี่ร้อยบาทอาหารเย็นเนี่ยค่าอาหารก็คือสามร้อยห้าสิบค่าเครื่องดื่มอีกอีกห้าสิบบาทรวมแล้วสี่ร้อยอาหารค่ำไม่มีรายละเอียดอาหารรอบดึกไม่มีรายละเอียดทำไมนะครับอาหารกลางวันข้าวกะเพรา กล่องเดียวสี่สิบบาทห้าสิบบาทกินกันไม่ได้เหรอครับ ต้องกินหรูอยู่สบายใช่ไหม กินหรูอยู่สบายด้วยภาษีของประชาชนใช่ไหม ฮะ เงินเดือนก็เอาเบี้ยเลี้ยงก็เอาอาหารก็จะกินดีๆกรณีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรและการประชุมร่วมของรัฐสภาเลิกก่อน ยี่สิบนาฬิกาจะไม่มีการเบิกจ่ายค่าอาหารและเครื่องดื่มมื้อค่ำและมื้อรอบดึก อ่าครับ คำนวณคร่าวๆนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบคูณ หนึ่งพัน บาทเท่ากับตกนะครับวันละ เจ็ดแสน ห้า คือมีทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบอะ ค่าอาหารต่อหัวหัวละพันต่อวัน กินอะไรกันนักหนาครับกินหรูอยู่สบายกับภาษีประชาชนเนี่ยนะ เปิดข้อเสนอนะครับแนะให้เอกชนนะครับจัดของหวานนะครับมี มีชานมไข่มุกนะครับทีมข่าวตรวจสอบครับค้นข้อมูลพบว่าในช่วงปีมีการเชิญตัวแทนหัวหน้าพรรคการเมืองผู้แทนพรรคการเมืองแสดงความคิดเห็น ข้อชี้แนะนะครับเกี่ยวกับอาหารและการให้บริการนะครับสส สวท่านที่มีความเห็นว่าอย่างไรกันบ้างอ่ะเรามาดูความเห็นนะครับ อ่าหนึ่งนะครับควรเพิ่มปริมาณอาหารและประเภทอาหารให้มีความหลากหลายเช่นอาหารพื้นเมืองนะครับสี่ภาคอาหารฮาลาลไก่ย่างส้มตำอย่าให้ขาดรวมไปถึงอาหารที่มีชื่อเสียงของแต่ละจังหวัดอาหารมังสวิรัติและข้าวราดแกงเป็นต้นสองควรเพิ่มนะครับขนมหวานให้มีความหลากหลายเช่นไอศกรีมชานมไข่มุกเป็นต้นสามนะครับประสานงานกรมอนามัยและกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขประเมินคุณภาพและความสะอาดของอาหารตลอดจนภาชนะให้ใส่อาหารของร้านอาหารในห้องรับรองให้เป็นไปตามมาตรฐาน สี่ รวมทั้งให้บริษัทเอกชนที่ชนะการประมูลเพิ่มพนักงานเพื่อรับรายการออเดอร์ใส่กล่องกรณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีความประสงค์ให้ผู้ติดตามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรับอาหารแทนประเด็นนี้เคยเป็นข่าวนักการเมืองหอบข้าวกล่องกลับบ้านใช่ครับก็มีเคยมีประเด็นเนี่ยครับ หอบเอาข้าวกล่องกลับบ้านกันเพียบเลย คำถามคือทำไมจะต้องมีการจัดเลี้ยงผมไม่เข้าใจ นะครับทั้งนี้นะครับเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนหกห้านายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์แถลงแถลงข่าวนะครับต่อสื่อมวลชนนะครับขอให้ตรวจสอบนะครับการคัดเลือกผู้ประกอบการในการจัดอาหารและเครื่องดื่มให้กับสสสภา พร้อมทำหนังสือถึงนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรสืบเนื่องจากนะครับสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรออกประกาศรับสมัครเลือกผู้ยื่นข้อเสนอเพื่อขอให้ผู้ประกอบการในการจัดอาหารและเครื่องดื่มให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันประชุมสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกสภาในวันประชุมร่วมของสภาประจำปีงบประมาณ สองห้าหกหก ซึ่งมีการประชุมนะครับคัดเลือกนะครับผู้ยื่นข้อเสนอนะครับเมื่อเวลาเมื่อวันที่สามถึงวันที่สี่พฤศจิกายนหกห้าไปแล้วนั้นปรากฏว่ามีข้าราชการที่เป็นกรรมการคัดเลือกนะครับผู้ประกอบการเพื่อให้บริการอาหารในห้องอาหารรับรองสมาชิกของสภาผู้แทนราษฎรถูกนักการเมืองซึ่งมีอำนาจในสภาโทรข่มขู่บังคับให้ลงคะแนนให้กับผู้ประกอบการบางรายนะครับบางรายนะครับรายหนึ่ง โดยนะครับทั้งนี้ยังมีข่าวว่ามีการใช้เงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคการเมืองเพื่อประเมินแบบสอบถามความพึงพอใจในรสชาติอาหารและบริการตามที่กำหนด อันเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญขัดต่อจริยธรรมขัดต่อหลักการของสภาผู้แทนราษฎรที่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายอย่างซื่อสัตย์สุจริตตลอดโดยตลอดมา นายวัชระระบุว่าจากกรณีดังกล่าวแม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่การต้องพิสูจน์นะครับความจริงว่าจริงหรือไม่และหากพิจารณาถึงเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ ที่ต้องการให้นะครับการบริหารบ้านเมืองมีความโปร่งใสสุจริต ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นจะนะครับ เท่านั้นนักการเมืองในสภาก็ยังไม่ละเว้นนะครับในฐานะที่ผมนะครับเป็นบุคคลตามรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ มาตรา ห้าสิบ วงเล็บ สิบ ซึ่งมีหน้าที่ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบมาตรา หกสิบสาม รัฐต้องส่งเสริมสนับสนุนจัดให้มีมาตรการและกลไกที่มีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันและขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบอย่างเข้มงวดและมาตรา เจ็ดสิบแปด รัฐพึงส่งเสริมการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ จึงขอให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรสั่งชะลอการประกาศผลและการแต่งตั้งคณะกรรมการนะครับสอบสวนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวข้องได้แก่ข้าราชการที่เป็นกรรมการและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นตัวแทนของพรรคการเมืองที่ได้รับมอบหมายให้ประเมินแบบสอบถามความพึงพอใจในรสชาติอาหารและบริการเพื่อธำรงไว้ซึ่งศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของสถาบันนิติบัญญัติต่อไปอันถือปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญพศสองห้าหกศูนย์นี่แหละครับคือข่าวข่าวที่ออกมาตอนนี้แต่ก็ลองคิดดูว่าครับงบประมาณปีหนึ่งเกือบเก้าสิบล้านในเรื่องของค่าอาหาร กินหรูอยู่สบายกับภาษีประชาชนจริงๆเงินเดือนก็เอานะครับเบี้ยเลี้ยงก็เอานะครับค่าอาหารก็จะต้องกินหรูอยู่สบายอยู่ดีมันมาจากภาษีประชาชนทั้งนั้นแต่ดูการทำงานนี่ครับมีทำงานอะไรที่มันให้ถูกใจประชาชนบ้างทำงานอะไรที่ให้ประชาชนเป็นที่ยอมรับได้มั่งผมถามหน่อยเถอะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่ากินหรูอยู่สบายบนภาษีประชาชน